ฉันมีข้อมูลสำคัญมากจะเอามาให้เธอ รับรองว่าเล่นงานพงได้แน่ ออกมาเจอฉันหน่อย ฮัลโหล
มาต่อด้วยข่าวที่น่าสลดใจกับการเสียชีวิตของคุณเกลียวเกตนะครับผู้บริหารหญิงคนสำคัญของบริษัทบุญญากรุ๊ปที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อคืนวานนี้ครับ
ขณะนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังทำการสอบสวนถึงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปด้วยนะครับ
เกตส่งข้อความให้คุณก่อนตายงั้นเหรอ
ใช่ ฉันก็เลยอยากจะมาถามคุณ ว่าเกียวเกตไปรู้อะไรมา
ไม่ ผมไม่รู้อะไรเลย แต่ผมช่วยสืบให้คุณได้นะ ถ้าคุณจะช่วยอะไรผมนิดหน่อย
ช่วยอะไร
คุณสนิทกับนายบุญพระเรศ น้องชายผมใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ถ้าคุณจะช่วยโน้มน้าวนายบุญพระเรศ ให้มาร่วมมือกับผม แย่งบริษัทนี้มาจากไอ้พงษ์ ผมก็จะช่วยสืบเรื่องที่ว่านั้นให้คุณ
ไม่อ่ะ ฉันไม่อยากให้พระเรศเนี่ยมาเกี่ยวข้องเรื่องนี้
พี่ดูให้ดีนะคุณถิ่น เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่จะมีแต่ได้กับได้ก็คือคุณนะ คุณไม่ได้อยากจะถีบไอ้พงษ์ให้ลงนรกหรอกเลย